นี่ก็หมี หมีควาย
ควาย
ใช่ ใช่ไม่มีแล้วไป
เร็ว
ลงไปก่อน ถ่ายคลิปให้ เปเปอร์มาเที่ยวอะไร เที่ยวสวนยางยกขาสูงๆดิ โหนิดเดียว นี่สวนสัก สวนสักมาใหญ่แล้ว ดูนี่นะ ลำห้วยลำห้วย
อ่ะหนูเอาอันนี้
ฮะ
เอาอันนี้มัน ทางเดินนะ
โอ้ น้ำใสมากให้กินได้นะน้ำเนี่ยเปิด
เออ
เร็วๆเหยียบก้อนหินนี่
เจอกัน
โอ้
ดูสภาพแล้วว่า
โอ้โห ดูต้นสัก อ่ะต้องใส่ต้องขี่หลัง
ดูสภาพแล้วว่า อันนี้น่าจะไม่รับไหว อันนี้น่าจะรับไม่ไหว
โอ้ถ้าไม่ไหวเราไม่ใช่เรือ มามามา
ไม่อยากเลือก
เดี๋ยว
ไม่อยากเลือก
เรือนี่เดียวเหยียบไปเลยไอ้ไอ้ดึงขาเกงขึ้นหน่อย ดึงขาเกงขึ้นขึ้นอีกเหยียบเหยียบลงมาเลย อ่าเดี๋ยวจะรู้ว่าน้ำเย็นขนาดไหน
ไม่เอา
มา
ไม่เอาหนูจะ
มาเป็นประสบการณ์
หนูจะข้ามเองหนูรู้ว่ามันน้ำเย็นขนาดไหนหนูรู้อยู่
มันข้ามไม่ได้ถ้าเราวิ่งกระโดดอ่ะมันจะ มีปลาด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะล้มมา
หนูมีหนูมีวิธีอยู่หนูมีวิธีอยู่
เดี๋ยวมา โอเคโอเคเลยลุยเลย
มีวิธีอยู่
มาลุยเลย
ทางนี้มันต้องมาทางนี้ ขอลีลาแป๊บนึงขอขี่หลัง
ขี่หลังไม่ได้
มา
มาเร็ว
มาทางนี้ ลำบากแล้ว
มาเร็วเร็วเร็ว
อืม
อ่ะ
ต้องกระเจอโคลนนี้
หนึ่งสองกระโดดมา
อี
ไปเข้าไปเออเห็นไหม
อี
มันไม่ได้ขี้
อี
มันไม่ใช่ขี้มันโคลนสะอาดอยู่ มาดู
นึกแล้วรอบหนึ่ง
ปวดขี้บ้างนี่
ไม่เกี่ยว
เปิดดูไม้เขาไม้นี่
มีงูไหมเนี่ย
โอ้ ไป
มีงูไหมเนี่ย
นี่
ฮะ
เปิด โอ้เปิดยืนอยู่ต้นสักเลย ว้าวสูงมาก
เช็ดรองเท้าก่อน
อ่ะถ่ายให้ป้าหน่อย
เช็ดรองเท้าก่อน
ไม่ต้องเช็ดมันเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวมันจะเลอะอีกอย่าเพิ่งอ่ะถ่ายป้าป้าจะเดินไปเดินตามถ่ายตามอย่างนี้นะ อ่ะนี่นี่มานี่ อ่ะ
ขอเป็น
เออ
คนเดินได้ไหมเนี่ย
โอ้โหอ่ะเป้ เป้อยู่ตรงนี้ อ่ะเร็วเร็วเร็วโอ้โห ต้องสักอย่างนะอย่างนี้ ตาขึ้นไปโอ้ดูดิ ตาถ่ายอยู่ ไม่ต้องกดแล้วนะปรากฏแล้ว ไปจะเดินนี่ มีต้นสัก ใหญ่มาก โอ้ใหญ่มาก หนึ่งคนโอบ ตรงนี้อีก ไป เดินเข้าไปสวนยาง